ป่า Hoia Baciu ไม่ได้เริ่มต้นจากคำว่าผี ไม่ได้เริ่มต้นจากข่าวใหญ่ ไม่มีเหตุการณ์ฆาตกรรม ไม่มีศพ ไม่มีโศกนาฏกรรม ครั้งเดียวที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องหันมามองครับ ป่าแห่งนี้เริ่มต้นจากการเป็นเพียงแค่พื้นที่สีเขียวใกล้เมือง Cluj-Napoca ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโรมาเนีย ที่ป่าแห่งนี้มีชาวบ้านใช้เดินทางผ่านกันไปมาครับ ใช้สัตว์เลี้ยงครับ ใช้เป็นที่เก็บฟืน และใช้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันมานานก่อนที่ใครจะคิดถึงคำว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งยุโรป สิ่งที่ทำให้ Hoia Baciu ค่อยๆเปลี่ยนจากสถานะป่าธรรมดานะครับ เป็นพื้นที่คนไม่แนะนำให้เข้าไป มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เดียว แต่ว่ามันเกิดจากเรื่องเล่าที่ได้ถูกรับส่งต่อกันมาครับ จากรุ่นสู่รุ่นหลายชั่วอายุคน ชื่อคำว่าบาซิอูเป็นภาษาท้องถิ่นครับ ชื่อนี้ถูกเชื่อมโยงกับคนเลี้ยงแกะคนหนึ่งตามคำบอกเล่าของคนยุคก่อนนะครับ สมัยนู้นเลย เรื่องเล่าบอกว่าเขาและฝูงแกะหายไปในป่าแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกเลยครับ ไม่มีบันทึก ไม่มีปี ไม่มีหลักฐาน ไม่มีในการยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง หรือว่าไม่เคยเกิดขึ้นครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงนั้นก็คือ ชื่อของเขาไม่เคยหายไปจากความทรงจำของคนในชุมชน ดังนั้นหมายความว่าบุคคลนี้มีตัวตนจริงๆครับ แต่เป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มีตำแหน่ง ไม่มีอำนาจ และไม่มีใครได้ประโยชน์จากการจดจำนี้ด้วย แต่ว่าในชื่อนี้กลับถูกเรียกใช้ในพื้นที่นี้อย่างต่อมาแบบยาวนานครับ เพราะว่าในการตั้งชื่อว่าบาซิอูจะทำให้คนท้องถิ่นจำได้ว่ามีคนหายไปครับ และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องปกติด้วย และมันก็สะท้อนว่าชุมชนรับรู้บางอย่างเกี่ยวกับป่าแห่งนี้มาตั้งนมนานแล้วครับ ตั้งแต่แรก ในช่วงเวลานะครับ Hoia Baciu ยังไม่มีคำว่าอันตรายครับ ไม่มีป้ายเตือนด้วย ไม่มีตำนานที่เล่าเพื่อข่มขู่เด็กๆครับ ส่วนสิ่งที่มีนั้นคือคำเตือนแบบสั้นๆ ที่ผู้ใหญ่พูดกันครับกับผู้น้อย เช่น อย่าเข้าไปป่าลึกนะ หรือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปเลย คำเตือนเหล่านี้ฟังดูเหมือนกับว่า เอ๊ะ เหรอ แค่นั้นเองครับ แบบไม่มีอะไรให้ต้องสนใจมาก แต่ว่าในความแตกต่างนั้นก็คือคำเตือนที่เกี่ยวกับ Hoia Baciu ไม่เคยจางหายครับ แม้ว่าแต่ละรุ่นจะเริ่มเตือนคล้ายๆกันนะ คนที่เตือนเนี่ยจะเสียชีวิตไปละ แต่คำพูดเนี้ยก็ถูกส่งต่อกันมา ยันลูกยันหลานครับ และพูดแบบซ้ำๆกัน โดยที่ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงเช่นเดียวกันครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ถูกส่งต่อกันมาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าครับ แต่ว่ามันเป็นท่าทีของคนในพื้นที่แถวนั้นกับป่าแห่งนี้ เรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อกันมาที่สุดเลยครับในชุมชน ไม่ใช่เรื่องผี ไม่ใช่เรื่องร้องครับ และก็ไม่ใช่เรื่องเงาลึกลับด้วย แต่เป็นการหายไปแบบชั่วคราว คนในพื้นที่ได้เล่ากันว่ามีหลายเคสเลยครับ ที่คนเข้าไปในป่าแบบระยะสั้นๆนะครับ เพื่อทำธุระตามปกติเนี่ยแหละครับ แต่กลับออกมาช้ากว่าที่ควร บางคนไปหลายชั่วโมงเลย บางคนหายไปเป็นวันครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ คนเหล่านี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่าตัวเองอ่ะไปอยู่ที่ไหนมา และไม่ได้รู้สึกด้วยว่าตัวเองกำลังหลงทางครับ ความรู้สึกของพวกเขาครับ คือว่าแค่เดินอยู่ในที่ที่ถูกต้องตามเวลา และนี่ครับคือจุดที่ทำให้เรื่องเล่านี้น่ากลัว เพราะมันไม่ใช่การหลงแบบปกติด้วย และไม่ใช่การหลงแบบตื่นตระหนกด้วยครับ แต่รู้ว่าตัวเองอ่ะอยู่ในที่ที่ตรงนั้นถูกแล้ว แต่ทำไมเวลามันนานกว่าตามปกติ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจับต้องกันได้เลยครับ คำบอกเล่าเหล่านี้ครับถูกส่งต่อกันมาในวงเล็กๆครับ ไม่เคยออกสื่อ ไม่เคยมีการสอบสวนครับ และไม่เคยถูกบันทึกในคดี เพราะมันไม่มีองค์ประกอบของอาชญากรรมเลย ไม่มีศพครับ ไม่มีผู้เสียหายที่ชัดเจนด้วย ทุกอย่างจบลงด้วย คนนั้นน่ะออกมาแล้ว และใช้ชีวิตต่อไปครับ แม้ว่าจะมีบางอย่างในตัวของเขาเปลี่ยนแปลงไปก็ตามนะครับ คนที่กลับมามักมีอาการครับ เช่น นอนไม่หลับ ฝันซ้ำๆ ฝันเกี่ยวกับในป่าหรือว่าตอนที่ตัวเองอ่ะยังอยู่ในนั้น หรือมีความกังวลครับ โดยที่ไม่มีสาเหตุชัดเจน แต่สิ่งเหล่านี้ครับไม่รุนแรงพอที่จะทำให้คนอ่ะหรือใครก็ตามครับ จะเชื่อมโยงกับป่าได้แบบเป็นทางการ เพราะหลายๆคนอาจจะมองว่า ก็คุณคิดไปเอง เวลาผ่านไปครับ Hoia Baciu เริ่มเข้าสู่สายตาคนนอกในช่วงกลางทศวรรษที่ ยี่สิบ ครับ เมื่อได้มีนักวิทยาศาสตร์ นักธรณี และช่างภาพเข้าไปตรวจสอบ สิ่งแรกที่ทำให้พวกเขาสนใจไม่ใช่เรื่องเล่าของชาวบ้านพื้นเมืองที่เคยเล่าเล่าต่อกันมานะครับ แต่คือสภาพของต้นไม้ต่างหาก เพราะเนื่องจากว่าต้นไม้เป็นจำนวนมากในป่าแห่งนี้ มันบิดเงี้ยวครับ มันงอเป็นเกลียว คือแบบมันมาแปลกๆอ่ะ แปลกแบบไม่เหมือนที่อื่นด้วยครับ แต่แขนงในทิศทางที่ไม่สอดคล้องกับธรรมชาติด้วย บางต้นครับ โค้งเป็นวงเลย บางต้นเหมือนถูกบิดจากแรงอะไรก็ไม่ทราบอะครับ จากนั้นครับนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามอธิบายนะครับ ด้วยปัจจัยด้านอ่ะดินครับ ความชื้นครับ เชื้อราครับ แต่คำอธิบายเหล่านี้มันก็อธิบายไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะต้นไม้มันผิดรูปผิดร่างมากจนเกินไป แล้วมันก็ไม่ใช่ต้นเดียวด้วยครับ หลายต้นเลยครับ แบบคล้ายๆกันด้วยนะ ลักษณะไม่ต่างกันเลย ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะ มันแปลกเกินไปครับ แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะอธิบายได้นะ แต่มันจะทั้งหมดเลยเหรอ ไม่น่าจะใช่ครับ จากนั้นครับประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ภาพถ่ายแสงประหลาดครับเหนือป่าถูกเผยแพร่ออกมา ภาพเหล่านี้ไม่ใช่ภาพที่ตั้งใจถ่ายเพื่อจับปรากฏการณ์ลึกลับนะครับ แต่ว่าเป็นภาพที่ถูกค้นพบได้หลังจากที่ล้างฟิล์ม คล้ายๆกับวัตถุทรงกลม เป็นแสงครับที่มันฟุ้งๆ หรือเงาที่ไม่สามารถอธิบายได้ที่มันปรากฏในภาพ ทั้งที่ผู้ถ่ายยืนยันว่าตอนนั้นไม่เห็นอะไรเลยนะ ภาพเหล่านั้นครับเลยทำให้ชื่อเสียงของ Hoia Baciu เริ่มพูดถึงในวงกว้างและเริ่มมีการเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติครับ สิ่งที่ทำให้คนในพื้นที่รู้สึกไม่สบายใจที่สุดไม่ใช่ภาพถ่ายเหล่านั้นเลย แต่ว่าคือนักท่องเที่ยวและนักวิจัยต่างหากล่ะที่มาเล่าประสบการณ์เดียวกันกับที่ชาวบ้านเล่าต่อกันมานานแล้วครับ ทั้งที่แต่ละคนไม่รู้มาก่อนเลยว่าเรื่องเล่าที่คนหายอ่ะมันเคยมีอยู่ด้วยหรอ บางคนรายงานว่าครับรู้สึกว่าในป่าเนี้ยกับข้างนอกเวลามันไม่ตรงกัน บางคนก็บอกว่าจำช่วงเวลาที่อยู่ข้างในนั้นไม่ได้ บางคนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวเลยอะแต่มันหาเหตุผลทางด้านกายภาพไม่ได้แบบที่ชัดเจน เมื่อเรื่องเล่าครับต่างๆมันดันสอดคล้องกับเรื่องเล่าของคนในท้องถิ่น คนนอกกับคนในอะครับ เล่าคล้ายกันเลย ความน่ากลัวมันก็เลยบังเกิดขึ้นสิครับ ถ้าเป็นแบบนี้ หนึ่งในพื้นที่ครับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนั้นก็คือรูปวงกลมกลางป่าครับ พื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้ไม่มีวัชพืชขึ้นด้วยครับ เป็นพื้นดินที่มันแข็งๆปกติเลย นักวิทยาศาสตร์พยายามปลูกพืชทดลองครับ แต่ก็ดันไม่ประสบความสำเร็จด้วย ส่วนคนที่เข้าไปในบริเวณนั้นครับ มักรายงานว่าจะมีอาการเวียนหัว ใจสั่น คลื่นไส้ และความรู้สึกที่เหมือนมีใครอยู่แบบใกล้ๆเลยครับ แม้ว่าจะมองไม่เห็น ชาวบ้านเล่าว่า พื้นที่แถวนี้ครับถูกเลี่ยงมานานมากแล้ว ก่อนที่จะมีการศึกษาใดๆด้วยซ้ำ เพราะว่าชาวบ้านน่ะอยู่กันมานานแล้วครับ แต่ก็ตรงเนี้ยไม่เคยมีอะไรปลูกแล้วขึ้นเลย จากนั้นครับคำเตือนที่เกี่ยวกับพื้นที่นี้ครับก็เลยถูกส่งต่อๆกันมา เกี่ยวกับคำเตือนของป่าทั้งผืนเลยครับ สิ่งที่น่าสนใจคือชาวบ้านไม่เรียกสิ่งนี้ครับที่อยู่ในป่าว่าผี ไม่เรียกว่าปีศาจด้วย และไม่พยายามอธิบายว่ามันคืออะไรกันแน่ พวกเขาแค่ใช้คำว่าสิ่งที่อยู่มาก่อน ซึ่งเป็นคำที่ไม่มีคำว่าจำกัดเลยนะครับ แบบชัดเจน และไม่มีใครที่จะสามารถอธิบายมันได้ด้วย คำนี้ถูกใช้เพียงเพื่อบอกว่าป่าแห่งนี้ไม่ได้ว่างเปล่านะครับ และมนุษย์ไม่ได้เป็นเจ้าของครับ จากนั้นในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาครับ เรื่องเล่าของ Hoia Baciu ครับ ก็ยังถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นครับ ปากต่อปาก จากชุมชนเล็กๆ สู่โลกภายนอก ในยุคอินเทอร์เน็ตครับ เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกขยาย ถูกตีความ และบางครั้งก็ถูกแต่งเติมเข้าไปด้วย แต่แก่นแท้ของมันครับ คงเดิมนั่นก็คือ ป่าที่ไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าอันตรายนะครับ แต่กลับไม่มีใครกล้าพูดว่าที่นั่นปลอดภัย ไม่มีศพ ไม่มีคดี แต่ก็มีช่วงเวลาที่หายไปด้วย มีความทรงจำที่ขาดครับ และมีความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ สิ่งที่ทำให้ Hoia Baciu แตกต่างจากสถานที่ลับอื่นๆก็คือ มันไม่ได้พยายามที่จะทำร้ายใครเลย และไม่ได้ให้รางวัลกับใครด้วย แต่มันไม่ให้คำตอบอะไรเช่นเดียวกัน และมนุษย์กลัวสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ มากกว่าสิ่งที่โหดร้ายครับ เพราะอย่างน้อยๆถ้ามีฆาตกรรม มีการฆ่ากัน เรายังสามารถชี้เป้าได้ เอ็ง คุณ เธอ แต่อันนี้คือไม่มีเลยครับ คำตอบอะไรก็ไม่ได้ครับ แม้ว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจสอบ ขนาดปลูกพืชเองในบริเวณนั้นก็ทำไม่ได้ครับ ยังตอบไม่ได้ในส่วนของผืนป่าหรือว่าต้นไม้ที่มันบิดเบี้ยว ทุกสิ่งทุกอย่างในป่านั้นครับ มันงงไปหมดเลยครับ เท่ากับว่าไม่มีคำตอบอะไรที่ชัดเจนเลยสำหรับ Hoia Baciu จนถึงณปัจจุบันนี้เลยครับ